ลินอยากให้คุณแม่รู้นะคะ ว่าลินรักแล้วก็เคารพคุณแม่มาตลอด ไม่เคยคิดร้ายกับคุณแม่จริงๆค่ะ ลินเข้าใจค่ะว่า มันคงยากที่จะให้คุณแม่แล้วก็ทุกๆคนเชื่อใจลินอีก ลินขอลานะคะ
ลิน จะไปไหน
ลินก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณแม่ แต่ว่าลินต้องไปอ่ะ จะให้ลินอยู่สู้หน้ากับคุณแม่แล้วก็ทุกคนอีก ไม่ได้ค่ะ
แล้วถ้าแม่บอกว่า แม่เชื่อลินล่ะ
คุณอำคะ คิดดูดีๆก่อนนะคะสองคนนี้เขาเป็นแม่เป็นลูกกันเขาจะไม่รู้เรื่องกันได้ยังไงคะ
พี่ไร อำคิดดีแล้ว หนูลิน เป็นลูกบุญธรรมของอำ และอำก็เลี้ยงหนูลินมา